อ้าวเดินผ่านไปเลย มาเลยตามตะเหลิมมา
อย่างนี้มึงมาเลย มึงฆ่ากูเลยอย่างนั้นอ่ะ
มาเดินมา
ที่หาย
ขึ้นอยู่ในอะไรเลยซอกเลย ซอกเลย
โอ้โหเต็มปากเต็มคำ
อย่ามาทางร้อนลูกไปอยู่ข้างในแล้วหันออกมาเราจะใช้นี่ มา อ้อมอ้อมอ้อมล้อมล้อมนั่งยองๆก็ได้แป๊บเดียวใช้เวลา10 กว่านาที20 กว่านาที อันนี้คืออะไร กินได้ไหม
ได้
ไม่ได้
อ้าว ยังไม่สุก
เพราะ ตาเหลิมไม่ให้กิน
อ๋อ
กินไงว่ากินก็หมดดีเนาะอ้าว เราจะใช้ก้อนจุลินทรีย์ทางตรงโดยวัดออกมาถ้าต้นระดับนี้เราตีว่าประมาณ2 ปีก็แล้วกันหรือ3 ปีก็ได้วัดออกมาประมาณ60 เซน60 เซนเราจะใช้ก้อนจุลินทรีย์อยู่ทางไหนแล้วก้อนใครถือวะ
เมื่อกี้ใครถือก้อนมา
เอาก้อนมา มา เอาดูลูกดูเวลาจะไปส่งวิชาครูจะได้รู้ว่าส่ง
มือตอนนี้นิ้ว
อะไรคืออะไรพอวัดมาปุ๊บ ถ้าที่ตะแคงข้างบนเหนือ ต้องไปขุดทางตะแคงใช่ไหมตรงไหนก็ได้ถ้าจุลินทรีย์อ้าวตะเหลิมขุดตรงนี้ ตะเหลิมบอกว่าเราจะใส่ นะครับลึก20 เซน ลึก20 เซนนะครับคือคืบหนึ่ง จดนะลูกนะถ้าจดได้จด มีสักคนนึงก็ได้ลูกทำหน้าที่แทนอาจารย์แทนครูด้วยแทนตะเหลิมด้วยเนาะ ขุด20 เซนลูก
เออไอ้งงเตอะ
อ้าว20 เซนเราง่ายๆคือวัดลงไปแนวตั้งปึ๊บนี่
ใครบอก เขาบอกเขาพูดได้ไงวะ
ฝ่ามือมึงอ้าวลองวัดดู
มันไม่เคยขุด
ถามว่า
มันเหมือนไม่เคยขุดอ่ะ
ถ้าเราไม่ใช้มาตรฐานเป็นกิจจลักษณะเราก็จะไม่รู้จิ้มลงไปปึ๊บอ้าวแล้วก็มาวัดเทียบปั๊บ
ก็เอาใส่ลงมา กดดิน
แล้วก็พอปึ๊บ
ก็ใส่ปั๊บแล้วก็ใส่ปั๊บ
สุดท้าย เราใช้ทางตรงใช้ก้อนจุลินทรีย์หนึ่งก้อนใส่ลงไป
ปั๊บ
เอาใครเอาขี้วัวขี้ควายมา
ระเบิดตุ้ม <laughs>
ยกมา อ้าว เอาขี้วัวใส่ไป2 กำมือ ใส่ลงไป สุดแล้วถ้าอยากให้จุลินทรีย์อยู่กับตรงนี้นานๆต่อไปให้ใช้ถ่าน หุงข้าวหนึ่งก้อนถ่านคืออันนี้ อันนี้คืออะไร ก็ยังบอกว่าถ่าน สมมุติว่าเป็นถ่าน
เป็นคนมีบุญหน่อยเด้
ใส่ปุ๊บใส่ลงไป
เขาจะเห็น
นี่เลยแล้วก็กลบดิน กลบดินพอกลบปุ๊บ
ไม่มีบุญแล้ว
สมมุติว่าเราอยากจะให้รากต้นไม้มันเดินอ้อมเราก็หว่านขี้วัวขี้ควายนะครับ พร้อมแต่เป็นขี้ควายแห้งนะถ้าขี้ควายสดเพราะเป็นไรรู้ไหมใช่ขี้ควายสด
เปียก
บ้าที่เปื้อนมือ อ้าวอันนี้คือใช้ทางตรงอ้าวแต่นี้ใช้ทางอ้อมตาเหลือมมาทางนี้
อ้อมไปฝั่งนู้น
จริงด้วย
อ้อมไปฝั่งนู้น
มาเลยดูตรงนั้นเดี๋ยวลูกเอาวัดมาเหมือนกันประมาณ60
อ้อมไปฝั่งนู้นไง
เซน60 เซนรู้ได้ยังไงก็คือ 2 คืบคืบไป25เป็น10 เซนเป๊ะนี่ เราจะใช้ทางอ้อมลูกตาเหลิมขุด ลากไปช่างมัน ลากถึงนี่ลูกโอเค มา เอามูลสัตว์มาให้ตาเหลิม เอากระมังแดงๆมาอ้าวทีนี้ยกมาลูก อ้าวดูใช้ทางอ้อมนะลูกนะใช้ยังไงดู เราไม่มีก้อน แต่เรามีน้ำหมักที่เราทำกันไว้เมื่อเช้าใช่ไหม เราใส่นี่เลยครับเอามูลสัตว์คือขี้วัว ขี้ควาย ไม่เอาขี้ช้าง ถ้าไปเอาขี้ช้างเนี่ยช้างจะเหยียบมันตายก่อน เอาใส่ปุ๊บ พอใส่ปั๊บเอาถ่านหนึ่งก้อนใส่ลงไป เราไม่มีก้อน
คุณแล้วเรามีคุณแล้ว
เราไม่มีก้อนดู
คุณแล้ว
พอใส่เมื่อกี้เราใส่มูลสัตว์ใช่ไหม ทีนี้เราใส่รำข้าวกำมือนึงใส่ลงไป พอใส่รำข้าวปุ๊บ เรามีน้ำหมักแล้วลูก น้ำหมักที่เราทำคือน้ำหมัก น้ำหมักที่เราทำไปแล้วคือน้ำหมัก
น้ำหมัก
ย่อยสลายต่อสั่งข้าวหรืออินทรีย์วัตถุใส่ลงไป อันนี้เป็นรำข้าวถ้าเกิดไม่มีรำข้าวทำไง อันนี้คืออะไร เรียกว่าอะไร เรียกว่าอะไร
ยาก
อินทรีย์วัตถุที่ย่อยสลาย ได้แล้วเอาใส่ใบไม้ลงไป ถ้าเราไม่มีอะไรเลยไงลูกเอาใส่ลงไป เป็นอาหารของจุลินทรีย์ทั้งหมดเนาะ อันนี้จุลินทรีย์กินได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เพราะมันเป็น
หลอดครับ
พลาสติก <laughs> อ้าวใส่นะครับ เมื่อกี้นี่เราบอกว่าเราใส่ลำแต่ตอนนี้เราไม่มีลำมีอินทรีย์วัตถุเราก็อันนี้ใส่อินทรีย์วัตถุใส่ลงไปเราไม่มีขี้วัวขี้ควายแต่เรามีใบไม้ผุเอาใส่ลงไปทั้งนี้พอ
แกใส่ขุดขี้ควายไว้จ้ะ
ใส่รอบได้ไหมได้อ้าวปิด พอปิดอ้าวใครอันนี้ยืนถือถอยข้างหลังไป เอาถอยลงไปลูกเอานี้ออกมาอ้าวทีนี้อันนี้ออกไป เอานี้ไปลูกเอาก้อนไปเร็ว เอาก้อนไปทีนี้ฟังตะเลิมฟังตะเลิม อะไรเลย
สีดำ ถ้าสีดำหวาน
เรามีขี้วัวขี้ควายเราหว่านบางๆ
ถ้าเขียวๆ
หว่านบางๆเพราะว่าให้จุลินทรีย์ในอาหาร เราไม่มี
เป็นตะฝาดอ่ะ
คนขุด เราไม่มีคนขุดเก็บภาพนิ่งไว้นะลูกเราไม่มีคนขุด ปู่ย่าตายายนะเราก็ใช้น้ำเทเลยดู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 เท เท เท เทนั่นหมายถึงตะเหลิมเทน้ำหมัก อ้อมต้นใช่ไหม พอลูก พออ้าวพอเบ็ดเสร็จเรียบร้อย ไปลูก
โอ้ครับหลังไปดูหน่อยครับ
มาลูก เราจะให้น้ำ เอาครับใครคนต่างคนหนังสือ เขียน เอาไปอ้าวเราให้น้ำเอาก้อน
อะไร แม่ง
จับก้อนด้วยถือก้อนด้วย
ก้อน
โอเคนี่เลย ดูดูดู
เราไม่เป็นแน่เลยผม
โอเค
ดู
เป็นวิธีการใช้ ก้อน จุลินทรีย์ทางตรงแล้วก็ใช้ จุลินทรีย์ทางอ้อมคือใช้น้ำหมัก จำไว้ลูกไปบอกพ่อบอกแม่ว่าตาเหลิมใช้แบบนี้นะครับอ้าวแล้วไปให้จุลินทรีย์ทางตรงกับต้นมะนาว มา